ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งว่ามีพระรูปหนึ่งครับท่านทำฌานสมาบัติให้กล้าขึ้นจนได้อภิญญาด้วยแล้วท่านมีฤทธิ์ถึงขนาดว่าสามารถที่แสดงฤทธิ์เหาะได้ด้วยแล้วสามารถใช้มือเนี่ยลูบดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ได้ด้วยมีฤทธิ์ขนาดนั้นแต่ในที่ไหนได้พังเพราะเพศตรงข้ามเนี่ยพอพังเสร็จก็เลยไปอยู่กับเธอแล้วก็เป็นรับใช้เธอก็เหมือนเป็นทาสให้เธอใช้ไปโดนด่าโดนว่าไป เหมือนอุปการเนี่ยเหมือนอุปการชีวกเนี่ยเป็นหลงรักผู้หญิงอายุสิบห้าตนเองอายุสี่สิบห้านะเข้านะเข้าก็เลยไปอยู่กับเขารับใช้เขางอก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 พระโพธิสัตว์ก็เคยนะครับ เคยที่ติดผู้หญิงเนี่ยนะเข้านะเข้าก็ชาแล้วก็ไปหลงนี่เป็นต้น มีอยู่คราวหนึ่งก็คือเนี่ยพระไปบิณฑบาตก็เหมือนอย่างเงี้ยสมณเณร ก็เดินตามหลังใช่ไหมอ่าก็เห็นโยมแบกตัวดำเป็นเหนียงเลยแบกแบกถ่านแบกกระสอบก็เลยล้อกันเนี่ยเหมือนท่านสติสัมปันโนเห็นก็บอกนะธรรมะท่านธรรมวุโธบอกว่า เนี่ยธรรมวุโธเนี่ยพ่อโยมพ่อท่าน <laughs> ล้อไงท่านธรรมวุโธก็ชี้ไปที่เนรนั่นไงศาสนาสัมปันโนสัมมเนโลนู่นไงโยมพ่อเธอเธอคือล้อเลียนกันเนี่ยก็หัวล้อกิ๊กกักกิ๊กกักตัวมันดำมากโยมอุบาสกคนนี้ตัวดำเลยพอเดินมาใกล้ๆก็ล้อหัวล้อกันโยมก็ได้ยินก็ก็ทิ้งกระสอบถ่านตุ่มแล้วก็ยกมือประนมบอกท่าน สมัยผมบวชเนี่ยผมไม่ได้คิกคักคิกคักเหมือนท่านนี่เลย ผมนี่สำรวมระวังมากแล้วผมสามารถทำฌานสมาบัติให้เกิดขึ้นได้ด้วยแล้วมือที่ดำกร้านของผมเนี่ยผมเคยลูบดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาแล้วแล้วพวกท่านน่ะมีอะไรผมยังแพ้ต่ออิทธิเพศเลยแพ้ยังสตรีเลยยังแพ้กับมาตุคามฌานผมยังเสื่อมเลยว่างั้นทุกวันนี้ผมต้องมาเป็นทาสรับใช้มันอยู่เนี่ย โอ้เขาบอกกับพระเนียนชุดนั้นกลับไป ไม่ได้เรื่องเลยขวนขวายกันเต็มที่เลยไปเจอของจริงก็ขนาดได้ฌานยังสุดเลยแล้วพวกเรายังไม่ได้สักฌานเลยเนี่ยแล้วจะทำยังไงเนี่ยนั่นอย่าแปลกใจแต่ข่าวเนี้ยเพราะท่านไม่ได้ฌานสมาบัติใช่ไหมขนาดได้ฌานสมาบัติยังเจ๊งยังพังเลย นั้นประมาทเมื่อไหร่เนี่ยพังเลยใช่ไหม